ด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับสังเวียนไมคราฟอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะมาต่อสู้กับน้องกันนะครับ น้องหมูพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
รอแป๊บนึงนะ
ทำไม
ทำไม
มันจะกดออกให้มันจะกดทำเอง
มาพร้อมยังหนึ่งสองสาม
มาสู้พร้อมแล้วครับ
อุ้ยตัวอู้มันก็
น้องหมูไหมครับ พี่ก็โหดเหมือนกัน
อย่า สู้ตายเลยอย่า
เฮ้ย
ชนะชนะชนะ
ผมก็จะอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินของบ้าน
ไม่
แป๊บนึง
ตีไปเลย ไม่
ไอ้หมา
จนมุมเรียบร้อยแล้วเย้ชนะแล้วนะครับ ไปเก็บของเลย ไปเก็บ
ไอ้จะเอาของให้หนู หยิบไม่ได้
ขึ้นมาเอาไปเก็บดาบก่อน
หนู
ไปเก็บดาบก่อนได้ละไปเก็บดาบ
หนู
เข้ามาน้องหมูต้องโดนลงโทษ
ทำไมเหรอ
เข้ามาข้างใน
ลงโทษเรื่องอะไร
ตอนนี้น้องหมูต้องสู้กับตัวอะไรเข้ามา
โอ้ ลงโกเลมใช่ไหม
เข้ามา เดินเข้ามา อ่ะเดินเข้ามา
วิ่ง
เดี๋ยวเพิ่งอย่าตีพี่ เดี๋ยวพี่เสกศัตรูให้หมูสู้
คืออะไรสมิพีค
ลูกมาเล่นทำไมวะ
หนูจะเล่นนะครับกับปัน
แล้วใครให้เอาโทรศัพท์ฉันมาเล่น
จะนู่นให้เล่น เร็วๆสิพี่
เหมือนกันนะก็เห็นเหมือนกันนะซอมบี้อ่ะ
ซอมบี้อะไรซอมบี้ ทะเลทราย
เริ่มได้หมู ตัวเอาตอนนี้
มันตีมันไม่ได้ อุ้ย my god
ตอนนี้ ตีมันซอมบี้เลย11 9 10 เย้หมูผู้ชนะแล้วนะครับตอนนี้
เอา ขอกินของแป๊บนึงหิว ไม่หิวว่าหนู
หมู
หนูขอพักแป๊บนึงนะ
เอาแอปเปิ้ลทองไปกินนะ
ทองเหรอเนี่ยไม่หิวอ่ะโอ้ยหิวแล้ว เนี่ยหนูต้องกินเนื้ออีกใช่ไหม
แอปเปิ้ลทองไปกินนะ
แล้วอะ
เดี๋ยวก่อน โอ้ยขอกินแล้วกัน
น้องชายเนอะ อ้าว ไม่กินกินเนื้อเลยไม่กินกินเนื้อนะ เท่าไหร่
เดี๋ยวกันดีก็ไม่มีกินอ่ะ
ดีกว่าเจ็บโอ้โหได้3เลย เอ้ยกินนี่โอ้โห
อ่ะต่อไปเราจะมาเจอกับตัวอะไร
อะไร
รอก่อน มันโหดเหี้ยมมากเลย
คืออะไร บอสซอมบี้
ไม่ใช่
ไอคอนโกเลม
ไม่ใช่
ซอมบี้พีค
ใช่แล้ว
โคตรนะมันใส่เกาะอะไรนะ เจอหนูเจอกับเท่าไหร่ ฮะ1ตัวหรือ2ครับ
คนละ12ตัว
ไอ้
โอ้ยคนครับ
ไอคอนโกเลม
ใช่ครับ โอ้โหมันโหด เลย
ผมจะไม่นึกว่าจะไม่กดเข้าได้
เราจะใส่ตัวหนึ่งไปเจอกันครับแต่ไม่ไหวครับ
ไอ้หนูมานี่ไอ้หนู
จัดการมัน
เฮ้ยเขาใช้อะไรไม่ไปวะ
ใคร
เล่น
กูบ้านใครกูบ้านจะออกมา เกิดอะไร เหล็กเกิด กูบ้านไปตีหัว
เก็บของ
ของ
กลายเป็นสังเวียนไมคราฟปะเนี่ย เฮ้ย
ใส่กรอบแบบ เอาไหม มีนะ กูบ้าน
เต็มตัวแล้ว อันให้
แล้วครับก็บ้านข้อยา
หมูอ่านหมูจะไปสร้างบ้านให้
แล้วหนู
รอแป๊บนึงนะ
จะออกไปได้ยังไงโกเลมเชียบเลย
หนึ่ง
มีที่โกเลม
ไปสร้างบ้าน
ก็โอโกเอ็กโมเลมโกเลม
ถูกแล้วแหละ
เพียบเลย มันจะตายไหมเนี่ยไปตีมัน
เอาต้องตี
ตายยังเครียดจริงนะ
ไปแล้ว อยากตีมันใช่พี่
แล้วยายนี่มันกินยังไงเนี่ยโอ้ ไหนลองกินดิ ว้าวกงข้างกงเล็ก วิ่งเร็วมันเสือดาว
<laughs> มันตัวเรา
ยอมวิ่งเร็วมันเสือดาว
หัวเราะเก็บตีนมากหมู
ท่านผู้ชมก็ไม่เอาปลานี่หรอกนะ
ถ้าคลิปนี้ถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับผมด้วยนะครับ
จบแล้ว
ยังสิอันนี้ก็รีบร้อนจริงๆ
เหี้ยเคยเจอคิปเปอร์ระเบิดอัดหน้าไหม
เคยอ่ะ
อ่ะปุ้งเงี้ย
ไม่เคยอ่ะ
แล้วจะออกไปยังไงเนี่ยผม อยากอยู่กับปู่โกเลมอันใส่โชคไหล พี่นี่ใจลายทิ้งน้อง ขุดประตูไปเองก็ได้หนู ไก่ได้ด้วยหนูด้วยหนูจะขุดประตูนี้ ไม่เกิดตัว
ไป ออกมาตามมาหมูเดินเข้าบ้านไป เดินเข้าบ้านอะ
อ้าวเฮ้ย
เดินเข้าบ้านเดินไปเลยพี่เปิดประตูให้แล้วตรงเนี้ย
ตรงรูปภาพเหรอ
เออเดินไปตรงรูปภาพอะ เอออีก
โอ้
ดิ
เอาเฮ้ย
ก็แล้ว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 
โอ้โห เต็ม
เดินหมูเดินไปตรงหน้าประตูอีกนิด บ๊ายบาย
ไอ้บ้า
เข้ามาดีอ่ะพี่กบ
ไม่เอา
แล้ว
มันมีแบบ
ต้องกินช้า
หนูไปหาเกาะหนูไปจะไปเอาเกาะให้
หมูเอาพี่กบ พี่เอ็กกับพี่เอ็ก
ต้องสาบาน นะ
เออ
ก็บอกมาให้หนูต่อย32 ทีโอเค
เออมาดิไหนไป เข้าไป
โย
โอ้โห
มันโดนต่อยแล้ว32 ทีตึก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 ้
โอ้ย โอ ยพี่เจ็บพี่เจ็บพี่เจ็บ
ไปแล้ว เอาเฮ้ยใคร เฮ้ยใคร ไม่เอาแกไม่เอา ไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอาอย่า น้องไม่เอา
เรียบร้อยจะเก็บ โอเคตายตายโอ้ย
ตาย
เอา